สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้มาสมัครงานใช่ไหมคะ
ค่ะ มาสมัครงานค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า นางทรัพย์ประธานจ้า
อ๋อเป็นคนชอบมองกล้องเหรอคะ
จ้า
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
แปดสิบเจ็ดจ้า
เคยทำงานอะไรมาก่อนคะ
ขายอาหารจ้า
ขายอะไรจ๊ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวจ้า
อ๋อ รู้ไหมเนี่ยว่ามาทำงานอะไรวันเนี้ย
ไม่รู้จ้ะ
อ่าอันนี้เป็นพนักงานไลฟ์สด
อ๋อ
คือจัดไฟเป็นไหม
ไฟอะไร
ไฟข้างหน้าให้หน้าสวย จัดเป็นไหมคะ
เนี่ย ถ้าเห็นแล้วก็ทำได้
อ๋อ จริงๆไม่ใช่เป็นเจ้าของนะ จริงๆในงานนี้มีเจ้าของอยู่
จ้า
เนี่ยเจ้าของท่านประธานเลยนะ ตาเขาเนี่ยจะมีคนอยู่ในตาเขาเยอะมากเลยเป็นหลายร้อยแล้วคนดูจับจ้องคุณอยู่ว่าวันนี้คุณสัมภาษณ์ดีหรือเปล่า คุณต้องตอบให้ถูกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้านายจะทำเสียงดังใส่นะคะ โอเคไหมคะ ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
จ้า
วันนี้
จ้า
เอ๊ะคุณซับนี่ออกจากบ้านมานี่หลงไหมคะ
จ้า ไม่หลงจำได้บ้างอะไรบ้างเนี่ย
เอออันนี้เป็นคนสัมภาษณ์งานนะเวลาใครมาฝึก
จ้ะ
คุณรู้สึกกลัวไหมคะคุณซับ
ไม่กลัวจ้ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเคยชินมาแล้ว
เคยสัมภาษณ์มาแล้วเหรอ
จ้า ชินมาแล้ว
วันนี้ทำงานอะไรมาบ้างเนี่ย
เคยไปต่างประเทศมา มิสซูซาเซต
อะไรนะคะ
มิสซูซาเซต บอสตัน
แมสซาชูเซตส์บอสตันเจ้านายเคยไปแมสซาชูเซตส์ไหมคะ อ๋อเขาบอกเขาเคยไป ถ้าคุณได้งานนี้สิ่งแรกที่คุณจะทำเลยคืออะไรคะ
บอกก่อนที่มีงานอะไร
เป็นพนักงานก็คือมีคนไลฟ์สดใช่ไหมคุณเป็นคนจัดไฟให้ งานเนี่ยคุณจะได้เงินเดือนปีหน้า ก็คือเงินเดือนเนี่ยคุณจะไปทบปีหน้า แต่คุณต้องทำงานวันละ อืม จริงๆเดี๋ยวขอถามเจ้านายคะให้กันอะไรดีคะอ๋อเดี๋ยวค่อยบอก อ๋อเจ้านายบอกเดี๋ยวค่อยบอก ตอนนี้คุณยายดูละครอะไรอยู่คะช่วงนี้
ช่องสามสิบเอ็ดจ้ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรเพิ่งจบไปอ่ะ
ใครเล่นคะ
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อยายจำไม่ได้แล้ว ยายชอบกินกาแฟหรือชาคะ
กินชาจ้ะ
ทำไมจ๊ะ
กาแฟกินแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ยายเคยได้ยินคำว่าหนังตาดื้อกาแฟไหมคะ
หนังตานี่นะดื้อกาแฟไม่มีทางหลับ
ยายเคยเห็นไหมคะหนังตาดื้อกาแฟเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละไม่ได้หลับหรอก ตาหลอนนั่นน่ะ
ถ้าหัวหน้าหงุดหงิดยายจะปลอบยังไง
หัวหน้าหงุดหงิดไม่ต้องหงุดหงิดนะจ๊ะ ใจดีๆนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ
คุณซับคิดว่าตัวเองทันสมัยอยู่ไหมคะ
ก็ทันสมัยนะ ยายปรับปรุงตัวตลอด
เอ๊ะแล้วกิฟคุณนี่คุณคิดว่ามันยังไงคะ
เขาให้ใส่ก็ใส่
ไหนคุณลองโชว์ที่กล้องซิว่าคุณใส่ยังไง คุณลองทำท่าอย่างนี้สิ
แบลเลยไม่แบล
แบลกรุบจุกุ
แบลกุกจุกู้
เป็นคำของที่นี่นะ ใครเข้ามาที่นี่จะต้องพูดว่าแบลกรุบจุกุจุกุอย่างนี้นะคะ ถ้าให้แนะนำตัวเองด้วยสามคำคุณซับจะพูดอะไรคะ
อืมลืมไปแล้ว
<laughs> ก่อนออกจากบ้านเนี่ยคุณแต่งหน้ามาหรือเปล่า แล้วคุณแต่งหน้าด้วยอะไรคะ
แต่งหน้าด้วยแป้ง
แป้งอะไรคะ
พิงกี้อะไรเนี่ยวิงกี้
วิงกี้ เบอร์ศูนย์เลยคะ
เบอร์ศูนย์สอง
เช็คหน้าตัวเองในกล้องสวยไหม
สวยจ้ะเจ้านายคะ
จะรีบกลับ
จะรับฉันไหมจ๊ะ
จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวคุณเจ้านายเอามือลงมาแล้วไปกับเขา ถ้าเกิดว่าไปหาคุณซับเนี่ยแสดงว่าเขาตอบตกลง
มาเลยจ้ะ
เจ้านายลงมาค่ะ
ตกลงเลยนะจ๊ะ
เออพอดีเจ้านายเขินอายนิดหนึ่ง เจ้านายกลัวเหรอคะ ค่ะ เจ้านายอ๋อเจ้านายกลับมาแล้ว
รับใช่ไหมคะ
แสดงว่าคุณซับผ่านงานแล้ว เริ่มทำงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ เริ่มต้นจากพาเจ้านายไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
จ้า ได้ค่ะ จะพาเจ้านายเข้าห้องน้ำจ้ะ
ไปเลยเหรอคะ
ไปเลยค่ะ โอ้โห
เออ